กลับเข้าสู่รายการ Ment&Mount ข่าวทั่วโลกนะครับเบรกนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ กับดาราสาวเรียกได้ว่าเป็นดาวค้างฟ้าของวงการนะครับเธอผู้นี้ทำงานเพื่อสังคมโดยการแต่งหน้าให้กับศพ นะฮะจนกระทั่งโด่งดังถึงขนาดที่ว่าสำนักข่าวระดับโลกนะฮะสื่ออังกฤษ BBC ครับได้เคยนำเสนอSpecial Report เกี่ยวกับเรื่อง จิตอาสาของเธอผู้นี้พบกับคุณจิ๊กนวรัตน์ยุคตนันท์ครับสวัสดีครับพี่จิ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จิ๊ก
ค่ะ
พี่จิ๊กเนี่ยเป็นหนึ่งในดารา 4-5 คนที่ผมรู้จักนะส่วนตัวเลย
ค่ะ
ที่ทำงานเพื่อสังคมอยากจะถามพี่จิ๊กเลยนะครับว่าเรื่องราวความเป็นมาของพี่จิ๊กที่มาทำงานเพื่อการกุศลกับการแต่งหน้าศพเนี่ยมันมีที่มายังไงครับพี่จิ๊ก
พี่จิ๊กทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรามา ก็ช่วยผู้ป่วยก่อน
อ๋อก่อนหน้านี้พี่จิ๊กทำงานแนวนี้มาหลายปีหรือยังครับพี่จิ๊ก
ค่ะใช่ หลายปีแล้วค่ะ ทำมา 4-5 ปีแล้ว ค่ะ ดูแลผู้ป่วยที่ยังมีชีวิตดีๆนะคะ
ครับ
จนบางทีดูแลผู้ป่วยบางท่านก็เสียชีวิตไป
เริ่มจากการดูแลจิตใจของผู้ป่วย
ค่ะ
นะฮะแล้วมาสู่การแต่งหน้าศพได้ยังไงพี่จิ๊ก
ค่ะ ค่ะเริ่มก็เป็นลักษณะเหมือนกับดูแลผู้ป่วยคุณป้าคนหนึ่งเป็นเบาหวาน คุณป้าก็มาโรงพยาบาลทุกวันเนี่ย ที่อยากจะมาทุกวันเพราะมาหาคนสวย เรียกว่ามาหาอาเรียกอย่างนี้จะมาเจอ
มาหาพี่จิ๊ก
แล้วมีความรู้สึกตั้งใจมากอยากจะมาโรงพยาบาล
คือเหมือนชีวิตเนี่ยมีความหวังมีความหมายได้เมื่อได้มาคุยมาเจอมา
ถูกต้องมาเจอถูกต้อง เขาบอกวันไหนไม่เจอก็เศร้าไปเลย
โถ
ก็เศร้าญาติก็ต้องเข็นรถกลับ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็คุณป้าเสีย
ใช่ครับ
วันนั้นพี่ก็เดินเข้าไป ก็เห็นศพนอน
โถ
ที่จริงผ่านมาแล้วหลายศพ แต่ว่าเจอศพเนี้ยแต่งชุดไทยสีชมพูนอนอยู่ ปรากฏว่าก็แต่งหน้า คุณป้าต้องแต่งตัวเก่งแน่ พี่จิ๊กจำคุณป้าไม่ได้ ลูกหลานก็มา ก็บอกพี่จิ๊ก
อืม
แม่หนูในเนี่ย พี่จิ๊กจำไม่ได้เหรือแม่หนู เราก็ตกใจแทบผงะเนี่ย โอ้คุณป้า โอ้โห แทบสิ้นสติเหมือนกับว่า อะไรเนี่ยบุญบารมีมันโคจรมาเจอจนวินาทีสุดท้าย จนเหมือนกับคุณป้าได้คงจะตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้แต่งหน้าให้ป้านะ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตจริงๆ
ครับ
และระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็ได้อยู่กับเราสองคน
โอ้ผมฟังแล้วผมอนุโมทนากับกุศลที่พี่จิ๊กทำในครั้งนี้แต่หลายคนคงจะสงสัยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คุยกับพี่จิ๊กพี่จิ๊กเคยไปปฏิบัติธรรมแล้วบอกกลางคืนอยู่คนเดียวนี่กลัวผี
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่จิ๊กอยู่กับศพคนตายเนี่ย
ค่ะ
ลำพัง1 ต่อ 1 one on one เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งร่างไร้วิญญาณกับเราเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่กลัวเหรอครับพี่จิ๊ก
ค่ะ ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวเลย ได้สัมผัสใส่ถุงมือ แล้วก็ปิดผ้าแมส แล้วก็ลงไปคุกคี แล้วก็ได้พูดที่หูข้างๆ หูได้พูดว่าต้องไปสวรรค์ให้ได้นะ
อ๋อพูดกับร่างเลยนะฮะ
พูดไม่ได้อยู่เฉย ต้องพูดด้วยค่ะ
พี่จิ๊กแต่ละรายใช้เวลานานไหมครับ
ไม่ค่ะ 10 นาที
อ๋อแค่นั้นครับ
5 นาทีอย่างผู้ชายเนี่ยก็ประมาณ 5 นาที 7 นาที ผู้หญิงก็สัก 10 ถึง 15 ถ้าตกแต่งให้สวยงามค่ะ
คร่าวๆสักกี่ศพแล้วครับที่พี่จิ๊กเคยแต่งหน้ามา
เป็นร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหมันมาสัมผัสหรือทำให้จิตใจของเรา เจริญหรือยังไงบ้างครับพี่จิ๊ก
ต้องบอกก่อนนะคะว่าคือทุกคนเนี่ยในโลกใบนี้เป็นมนุษย์ณวันหนึ่งเนี่ยที่ต้องดับไปเนี่ยคือเราต้องดับไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้า
ตายทุกคน
ใช่ค่ะเราจะเอาอะไรไปไม่ได้สักสลึงหนึ่ง
ยากดีมีจนต่อให้สถานะสูงส่งหรือต่ำต้อยขนาดไหน
ถูกต้อง ค่ะ
จบเหมือนกัน
จบจริงๆและก็จะนอนเตียงสแตนเลสอันนั้นทันทีจะไม่สามารถที่จะเอาฟูกไปได้ฟูกคลุมทองหรือว่าจะเอาเงินใส่ไปกระสอบแม้กระทั่งสลึงหนึ่งปากยังไม่อ้าเลยบางทีปากแข็งมากเลยคือจะอ้า
จริง
รับตังค์ยังไม่ได้เลย
จริง
ก็จะไม่มีอะไรไปเลยเราจะวัดได้แค่นอนเตียงสแตนเลสจะวัดได้ต่อเมื่อที่ญาติเอาเสื้อผ้ามาให้ใส่
อืม
บางคนก็จะแต่งสูทอย่างหล่อใส่รองเท้าหนังผู้ดีเป็นชีวิตสุดท้ายและแต่บางคนเนี่ยตกตึกมาเมื่อเช้ามืดเนี่ยนุ่งกางเกงขาสามส่วนเสื้อก็กระเลอะกระล่าเลือดเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยหัวก็แตกหน้าเบี้ยวบูดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากัน
อืม อืม อืม
นะคะแต่แล้วเนี่ยพอมาอยู่จุดนี้ก็นอนเสมอกัน
อืม
เตียงเหมือนกันไม่มีอะไรที่ว่าอุ้ยคนนี้รวยนะเราต้องดูเขาดีไม่มีเลยเพราะในห้องเนี่ยได้เขียนไว้เสมอเลยค่ะเราจะไม่มีศักดิ์ศรีกับคนใดคนหนึ่งเราจะ
อื ม
ทุ่มทั้งกายทั้งใจคือแบบศักดิ์ศรีฉันมีนะฉันไม่เอาคนจนไม่มีในห้องนั้นเท่ากันหมด
ครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเมื่อ2 วันนี้ต้องไปแต่งเพื่อนที่บำรุงราษฎร์
เป็นเพื่อนเลยเหรอฮะ
เป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่เป็นผู้หญิงที่เสียไป
อ่า
แต่อยู่คนละโรงพยาบาลกะละมา
ครับ
ผลปรากฏว่าไม่ได้ติดต่อกันนานมากจู่ๆสายโทรศัพท์ก็ลั่นขึ้นมา
อืม
หาลั่นขึ้นมาแล้วก็เมมไว้ชื่อพี่คนนี้ก็รับฮัลโหลพี่เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะพี่เขาตายไปแล้ว
อืม
แต่จะบอกให้น้องจิ๊กรู้ว่าพี่เขาตายไปแล้วนะจิ๊กก็ตกใจแทบหงายตึง
อืมอืม
จิ๊กคิดในใจปึ้งทันทีเลยว่าเขาพูดกับเลขาเขาไว้ว่าถ้าเขาตายเนี่ยเขาขอให้จิ๊กเนี่ยมาแต่งหน้าเขา
ครับ
และเสร็จแล้วลูกสาวเขาจะไม่ยอมลูกสาวเขาอยากแต่งเองดูแลเองแต่ตัวคุณแม่เนี่ยอยากจะให้จิ๊กแต่ง
อืม อ๋อ ครับ
จับพลัดจับผลูจิ๊กก็คิดขับรถมาบอกถ้าบุญบารมีเรามีถึงกันจิ๊กก็ได้สัมผัสพี่เป็นครั้งสุดท้ายนะจิ๊กอยากดูแลพี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้จริงๆพอไม่ถึง20 นาทีก็มีโทรศัพท์กลับมาบอกว่างั้นอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าให้ไปบำรุงราษฎร์เลยนะ8 โมงแต่งเสร็จเรียบร้อยจิ๊กก็บอกกับลูกเขาบอกว่าสวยแล้วนะช่วยกันหวีผมให้คุณแม่พอหวีเสร็จแล้วก็ไปรดน้ำศพที่วัดแต่พี่ไม่ได้ไปนะ เขาก็วิ่งมาหาจิ๊กเขาเอาซองมาให้จิ๊ก จิ๊กบอกพี่ไม่ใช่อาชีพแต่งหน้าไม่ใช่อาชีพแต่งหน้าจะไม่รับซอง
อ๋อ
อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่มันคนละเรื่องกันอย่าทำแบบนี้
ครับ
นี่เป็นสุดท้ายกับชีวิตที่พี่จะให้คุณแม่ได้ไม่มีอะไรจะให้มากกว่านี้แล้วรอยยิ้มก็ยิ้มตอบกลับกันไม่ได้แล้ว ก็บอกอย่างนี้เขาก็เลยตกใจบอกนั่นนะเอาไปทำบุญเลย
วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้นั่งคุยกับ สุภาพสตรีที่งดงามทั้งด้านนอกและด้านในสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในกับพี่จิ๊กเนี่ยก็คือพี่จิ๊กเนี่ยมีแต่ความเปิดเผยไม่เสแสร้งและจริงใจตลอดแล้วยิ่งมาทราบตอนหลังนี่ว่าพี่จิ๊กทำงานเนี่ย นะฮะแล้ววันนี้ได้มาคุยได้มาฟังเรื่องราวจริงๆเนี่ยแล้วก็ดูประกายตาแล้วก็น้ำเสียงที่พูดออกมาโดยไม่มีสคริปต์นะฮะมันบอกได้เลยว่าเธอ enjoy เธอจิตเป็นกุศลกับสิ่งที่เธอทำนี่จริงๆเลยโดยไม่หวังผลตอบแทนอยากจะถามว่าถ้าใครได้ดูสัมภาษณ์นี้แล้วหรือได้ติดตามกิจกรรมของพี่จิ๊กเนี่ยในเรื่องจิตอาสาเนี่ยแล้วเกิดปิติเกิดใจเป็นกุศลอยากจะทำบ้างพี่จิ๊กมีคำแนะนำอะไรกับเขาเหล่านั้นไหมครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะคนที่จะไปทำเนี่ยต้องศึกษาจิตตัวเองก่อนว่าจิตแข็งไหมและสองต้องไม่รังเกียจสามต้องทำด้วยความรักจริงๆมีความตั้งใจจริงๆ
อืม ครับ อืม อ่า
และทำไม่ใช่ผิวเผินว่าทำได้แค่ศพหนึ่งสองศพอุ๊ยไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
เออ
มันทั้งอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างนี้เดี๋ยวติดตาเดี๋ยว
ฮะ
รังเกียจติดอะไรต่างๆนานาเราต้องลืมพวกนี้ไปได้หมดเลยค่ะพี่ว่ามันก็เป็นมุมหนึ่งซึ่งมันเป็นความสุขของเรานะแต่บางคนเขาก็อาจจะมองมุมหนึ่งว่าบ้า
ครับ อืม
ไปยุ่งทำไมตรงนั้นมีอะไรเยอะแยะไปที่จะต้องทำเกี่ยวกับสังคม ตรงนี้พี่ทำเพื่อตัวของพี่ แล้วก็ทำเพื่อสิ่งตรงนี้ถ้าพูดถึงสังคมบางสังคมอาจจะรังเกียจใช่ไหมคะว่าอุ้ยเขาตายไปแล้วปล่อยให้เขาไปเถอะอย่าไปยุ่งกับเขามันก็แล้วแต่จะคิด
แหมวันนี้ผมรู้สึกโชคดีนะที่ได้มาเป็นพิธีกรรายการนี้แล้วก็วันนี้ได้เชิญพี่จิ๊กนวรัตน์มาพูดคุยสุดท้ายเลยอยากให้พี่จิ๊กได้ฝากข้อคิดถึงการดำเนินชีวิตให้กับบรรดาแฟนๆรายการโดยเฉพาะบรรดานักแสดงรุ่นน้องแล้วกันนะฮะที่ผมว่าหลายคนคงดูอยู่นะครับเชิญเลยครับพี่จิ๊ก
ค่ะ ค่ะ คือ พี่อยากจะบอกนะคะว่าเมื่อก่อนเนี้ยคือทุกอย่างคนเราเนี่ยมันมีการดัดได้หมดนะคะคือคนเราเนี่ยมันจะดัดไปทางไหนมันไปได้หมดมันอยู่ที่จิตของเรา
อืม
ถ้าจิตเราเนี่ยนะคะว่าไม่ต้องเดินทางให้มันเป๋ไปเป๋มามีจิตที่แน่วแน่ เราจะมีกุศลในตัวเราอย่างแรงเราไม่ต้องตามใครและเราก็ไม่ต้องให้ใครมาตามเราเราอยากทำอะไรเราทำไปเลยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา มันมีอะไรเยอะแยะในสังคมที่ควรจะช่วยซึ่งกันและกัน พี่ว่าคนเราถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะไม่ต้องเต็มที่หรอกอย่างน้อยเนี่ย ชีวิตทุกคนหรือชีวิตของคนข้างเคียงมันก็จะมีความสุข
ครับ
ค่ะจริงอยู่ว่าเราก็มีครอบครัวที่ดูแลกันทุกคนมีครอบครัวแต่ เสี้ยววินาทีนิดเดียวอะค่ะถ้าเราให้กับคนอื่นได้บ้างนะคะเราจะเป็นผู้ให้ที่มีคุณค่าที่สุดและก็สิ่งนั้นอย่าหวังตอบแทนว่าช่วยเขาเราได้อะไรกลับจะรวยไหม
อืม อืม
จะได้บุญไหมจะได้อะไรไม่ต้องแต่พี่ขอตอบได้คำเดียวว่าการที่ทำอะไรก็แล้วแต่จากจิตใจออกมาลึกๆจากหัวใจจริงๆเนี่ย
อืมอืม
มันจะออกมาแบบมหัศจรรย์ที่สุดโดยที่เราไม่คาดคิด ฮะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมธรรมะจากปุถุชนคนเดินดินธรรมดาธรรมดานี่เองนะครับไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ complicate แต่อย่างใดเลยนะครับความสุขเนี่ย จากการให้
ค่ะใช่
<laughs> พี่จิ๊กขอบคุณมากเลยครับวันนี้แหมรู้สึก
<laughs> ค่ะค่ะ
เป็นนะฮะ8นาที9นาทีที่มีความหมายมากนะครับอย่างน้อยก็สำหรับผมคนหนึ่งละขอบคุณมากครับพี่จิ๊กครับ thank you ครับนะฮะ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขออนุโมทนาถึงกรรมดีและส่วนกุศลผลบุญขอให้ไปถึงทุกท่านนะฮะทุกผู้ทุกคนที่ชมรายการนี้อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามรายการ Ment&Mount ข่าวทั่วโลกกันต่อในช่วงต่อไปครับ